สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง สัตว์มหัศจรรย์ ความลับของดัมเบิลดอร์ ต้นฉบับบทภาพยนตร์ ฉบับสมบูรณ์ The Fantastic Beasts: The Secrets of Dumbledore ผู้เขียน JK.Rowling Steve Kloves ผู้แปล อลิส เป็นหนังสือแนวนวนิยายแฟนตาซี วรรณกรรมเยาวชน นวนิยายอังกฤษ แฮร์รี่พอตเตอร์ วรรณกรรมที่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ คำโปรย ศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์ ล่วงรู้ถึงแผนการของเกลเลิร์ต กรินเดลวัลด์ที่จะครองโลกเวทมนต์ ทว่าไม่อาจหยุดเขาได้เพียงลำพัง นิวท์ สแคมแมนเดอร์ นักสัตว์วิเศษวิทยาจึงได้รับมอบหมายให้นำพากลุ่มพ่อมดแม่มด พร้อมด้วยมักเกิลนักอบขนมผู้กล้าหาญไปฝ่าฟันภารกิจสุดอันตรายที่ต้องปะทะกับสัตว์ร้าย ทั้งที่เคยพบและไม่เคยเห็น รวมถึงเหล่าผู้ติดตามของกรินเดลวัลด์ที่ทวีจำนวนขึ้น เมื่อสิ่งที่ต้องแลกมีค่าสูงลิบลิ่ว ดัมเบิลดอร์จะทนลังเลไม่เข้าร่วมการต่อสู้ครั้งนี้ได้อีกนานแค่ไหน สัตว์มหัศจรรย์ ความลับของดัมเบิลดอร์ ต้นฉบับภาพยนตร์ฉบับสมบูรณ์ เล่มนี้ประกอบด้วยบทภาพยนตร์จากปลายปากกาของ JK.Rowling และ Steve Kloves กับข้อมูลเบื้องหลังที่เติมเต็มทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นภาพร่างเครื่องแต่งกาย ภาพแบบจำลองสถานที่ถ่ายทำ งานออกแบบกราฟิก พร้อมความคิดเห็นเบื้องลึกจากนักแสดงนำ สมาชิกทีมผู้สร้างและอีกมากมาย การดวลอันแสนตื่นตาเร้าใจ สิ่งมีชีวิตอันน่าหลงใหล และเวทมนต์ในทุกฉากทุกมุมขับเน้นให้บทภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นที่สุดแห่งมหากาพย์การผจญภัยแสนยิ่งใหญ่ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 288 หน้า ราคา 495 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์นันส์มีบุ๊ค หนังสือเล่มนี้พร้อมข้อมูลเบื้องหลังและความเห็นจากเดวิด เยตส์ เดวิด เฮแมน จูด ลอว์ เอสลี เรดเมน คอลลิน แอตวูด และอีกมากมาย ตัวละครอัลบัส ดัมเบิลดอร์มีความซับซ้อนทางอารมณ์เพิ่มมากขึ้น ทั้งปมอดีตที่เจ็บปวดในหัวใจ ความทะเยอทะยานที่จะทำตามอุดมการณ์ของตัวเอง ซึ่งขัดแย้งกับมิตรภาพในวัยเยาว์ และความรับผิดชอบต่อสังคมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง การปรากฏตัวของสัตว์วิเศษที่จะกำหนดชะตากรรมของโลกเวทมนต์ในยุคต่อจากนี้ บทภาพยนตร์อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาที่ตื่นตาตื่นใจ เสริมด้วยภาพร่างเครื่องแต่งกาย ภาพจำลองสถานที่ถ่ายทำ งานออกแบบกราฟิกที่ตระการตา พร้อมความคิดเห็นเบื้องลึกจากนักแสดงนำ สมาชิกทีมผู้สร้างและอีกมากมาย รูปเล่มได้รับการออกแบบใหม่ ซึ่งมีรูปแบบแตกต่างจากหนังสือทั้งสองเล่มก่อนหน้าในชุดเดียวกัน นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย